ครับผมฮะวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง Motorcycle Review นะครับ เนื่องจากว่านะฮะซึ่ง มีค่ายรถซึ่งเป็นสายพันธุ์ไทยนั่นก็คือค่าย GPX นะครับได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสไตล์รถครอบครัว นั่นก็คือ GPX Rock Rock นั่นเองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม สไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ Elegant นะครับ สไตล์สปอร์ตแล้วก็สไตล์
Adventure ป่ะ
อีกตัวหนึ่งนะฮะโทษทีครับ Racing โอเคครับแต่วันนี้ฮะทางช่อง
เล Racing
Motorcycle Review ของเรานะครับ จะมา รีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันนั่นก็คือตัว GPX Rock
สปอร์ต
Sport นะครับนะฮะซึ่งเป็น มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ นั่นก็คือสี
ฟ้า
สี
แดง และก็สีส้ม
นั่นนะครับนะฮะก็คือมีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ดังนั้นนะฮะเรามาดูตัวฟีเจอร์หลักนะครับที่ทาง GPX ลงมาในตัวล็อกนี้มันมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยก็แล้วกันครับ ซึ่งนะฮะที่เรามองด้านหน้านะตรงนี้ฮะก็คือระบบที่เป็นระบบไฟนะฮะระบบไฟนี้เป็นระบบไฟ แอล อี ดี นะครับคิดว่านะฮะตัวไฟ แอล อี ดี ก็ไม่น่าจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะฮะซึ่งใช้ระบบไฟ แอล อี ดี เพื่อความสว่างชัดนั่นเอง และตัวไฟเลี้ยวนะฮะซึ่งแยกออกมาด้านข้าง กับใกล้ๆกับไฟหน้านั่นเองนะฮะก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับในส่วนของระบบไฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายต่างๆนะครับนะนี่ก็คือเป็นทรง รถครอบครัวนะครับซึ่ง GPX บอกว่าตั้งชื่อมาเป็น GPX Rock รถครอบครัว ซึ่งเป็นรถที่จ่ายน้ำมันด้วยระบบของ หัวฉีดนะครับก็คือ GPX เอฟ ไอ นะฮะแล้วในส่วนของตัวล็อกซึ่งจะแตกต่าง มันมี สาม รุ่นนะฮะก็คือมีล็อกสปอร์ตที่เราเห็นนะตรงนี้นะครับ จะแตกต่างจากรุ่น Rock Racing และ Rock Elegant นั่นก็คือมาดูตรงที่ ล้อครับ ตัวล้อเนี่ยคือจะเป็นล้อซี่ลวดนั่นเอง แต่อีก สอง รุ่นนั้นจะเป็นล้อแม็กนะครับจะเป็นวงล้อซี่ลวดขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าเป็น แฝงด้วยเสน่ห์ซึ่งมาในวงล้อสีดำนะครับในส่วนนี้นะฮะและจุดอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกับ สอง รุ่นนั้นก็คือตัวโช้คหลังนะฮะตัวโช้คหลังนี้จะเป็นโช้คหลังแบบธรรมดาแต่ว่าสามารถปรับระดับ ไ <laughs> โทษทีครับ ปรับระดับได้นะฮะนะฮะก็เป็น
รู้สึกว่าห้าหรือหกระดับ
โอ้มีมีมีระดับเพิ่มหลายๆ
ไม่แน่ใจว่าห้าหรือหก
อ๋อนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะสามารถปรับได้ แต่ว่าเป็นสปริงสีโครเมียมนะฮะซึ่งดูแล้วสวยงามนะครับ ลงไปด้านล่างนิดนึงฮะนั่นก็คือตัวของสวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มนี้เป็นสวิงอาร์มสีดำนั่นเองนะครับอ่า แล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะฮะตรงด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะก็คือมีระบบไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามนะฮะ ก็ก็สวยงามในสไตล์ของทาง GPX นะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านว่าจะชื่นชอบในส่วนไหนบ้างนะครับ นี่คือสไตล์ของ ROCK ROCK อ่ามาตัว ROCK ดูที่ตัวโลโก้นะครับนะโลโก้อยู่ด้านหน้านะครับนี่ฮะเหมือนเหมือนนี่ครับโลโก้ถ้าเป็นโลโก้ตัว
เป็นแบบ สาม ดี
สาม ดี สาม ดี นะฮะนะฮะตัวนี้ด้วยครับตัวนี้ฮะที่เป็นนี่ครับ
เป็นโลโก้
สามดี
สาม ดี
ครับผม อ่าแล้วก็ตัว นี่ฮะ โลโก้ของคำว่า ROCK นี้จะออกเป็นสไตล์เหมือนเหลี่ยมเป็นเหมือนเพชรอ่านะฮะเหลี่ยมดังเพชรอย่างนี้ฮะประมาณนี้นะครับ ตัว อ่าอื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าโลโก้ด้านข้างนะครับ นี่คำว่า ROCK นะฮะ ROCK ROCK นะครับโอ้โหนะฮะโลโก้สี โครเมียมนะครับเป็นสีเขาเรียกว่าสีที่เป็นดูแล้ว โครเมียมนะฮะสีหรูหรานะครับดูแล้วเป็นพรีเมียมนั่นเองนะฮะแล้วขึ้นมาตรงที่ ระบบของตัว กันตกกันตกหรือว่ามือจับท้ายเบาะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะขอฟังเสียงอีกท่านหนึ่งก็แล้วกันครับโอ้นะฮะโทษทีฮะ <laughs> อีกท่านหนึ่งไม่ได้พูดด้วยนะฮะอ่าก็คือมือจับท้ายดีไซน์รับกับ body ตัวรถนั่นเองนะฮะก็คือจับแล้วกระชับมือก็คือมันเป็นทรงเหลี่ยมนะฮะเป็นทรงเหลี่ยมนะครับจับแล้วน่าจะโอ้กระชับเลยพอสมควรนะครับ มาที่เบาะนะฮะถ้าตัวเบาะนี้ก็คือโอ้นะฮะเบาะนี้ดูแล้วเป็นไงฮะ
เหมือนสอง
โอ้เป็นสองคล้ายๆสองตอนลักษณะนะฮะถ้าสำหรับตรงที่คน
กำมะหยี่
อ่าคนคนที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยเหมือนกำมะหยี่นะฮะดูแล้วมันจะมีความเนิร์ดแต่ถ้าเป็นตัวของคนซ้อไอคนขับนะฮะจะเป็นเหมือนอ่าเหมือนเหมือนหนังฮะแต่ว่ามีมีความหยาบนี่ก็น่าจะไม่ลื่นนะพูดง่ายๆฮะน่าจะไม่ลื่นนะครับนี่คือตัวของเบาะแล้วก็ตัว บาท้ายนะครับในส่วนของ ระบบตัวด้านหน้าฮะสังเกตรถรุ่นนี้นะฮะจริงๆมันยังไม่ยังไม่เปิดเบาะให้ดูนะฮะด้านใต้เบาะเนี่ยจะไม่มีกล่องเก็บของนะครับนะฮะนะก็คือจะไม่มีกล่องเก็บของดังนั้นเขาก็เลยทำตัวที่มาทดแทนนั่นก็คือตัวตะแกรงสำหรับใส่หรือว่ายึดตะกร้าหน้านั่นเองนั่นก็คือนี่ฮะด้านหน้าจะเป็นสีดำนะฮะตัวแกงด้านหน้านะครับสีดำนี้เลยนะครับนี่เลยนะฮะ เพื่อรองรับในการยึดตะกร้าหน้านั่นเองเนื่องจากว่าไม่มีกล่องเก็บของด้านใต้เบาะนั่นเองนะฮะก็ถือว่าอันนี้ก็ทำเสริมเข้ามานะฮะ แล้วในส่วนของ เสียงสุดล็อกเสียงสุดล็อกนั่นก็คือตัวท่อไอเสีย อันนี้คือทุกอย่างจะเป็นล็อกหมดเลยนะครับนะท่อเสียงสุดล็อกนั่นก็คือท่อไอเสียดีไซน์เร้าใจแบบ GPX ROCK นั่นเองนะที่ออกแบบมาให้มีโลหะกันความร้อน โลหะกันความร้อน แต่ไม่ ไม่ถือว่าเป็นแผงแบบยาวนะฮะก็คือมันมันเป็นสองตอนเนาะนะครับตรง ตรงส่วน ด้านตรงใกล้ๆกับตัวด้านหน้านะฮะอีกส่วนหนึ่งแล้วมาตรงด้านท้ายอีกส่วนหนึ่งอาจจะไม่เต็มนะฮะ แต่ส่วนของตรงปลายก็เหมือนกันฮะตรงปลายก็จะเป็นนี่ฮะ ดูแล้วก็แข็งแข็งแรงดีนะครับแต่ว่าไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มตัวท่อนะฮะก็คืออาจจะทำให้เป็นสไตล์ของสปอร์ตนั่นเองนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนั้น
อีโค
มาที่ตัวด้านท้ายอีกนิดนึงฮะก็คือตัว Eco Sticker เขาบอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรฮะนี่ก็ถือว่าก็คืออยู่ประมาณนี้ฮะเกณฑ์ค่าความประหยัดน้ำมันนะครับนะก็จะประมาณนี้แล้วในส่วนของตัวระบบกุญแจ ตัวกุญแจก็เป็นระบบล็อกอีกนะฮะ Safety Lock นั่นก็คือระบบกุญแจนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการล็อกสมมตินะฮะเราล็อกคอนะครับอ่ะเราจะล็อกคอนะครับขออนุญาตนะฮะ เราก็คอปุ๊บ เราก็ปิดนี่ฮะก็คือเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นถ้าเราจะเปิดก็ใช้ก้นกุญแจนี้เปิดนั่นเองนะครับอ่ะนะฮะนี่เลยนะครับนี่คือตัวของกุญแจนะครับแล้วทีนี้เราเปิดขึ้นมาตรงที่เรือนไมล์เลยก็แล้วกันครับยังไงก็มาถึงตรงนี้ละนะถ้าเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าตัว เรือนไมล์นี้เป็น ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่นะฮะของของตัวไอ้ GPX ROCK นั่นเองเนื่องจากว่าเขาบอกว่าตัวเรือนไมล์นี้จะเป็นเรือนไมล์แบบสามารถอ่าทัชสกรีนนะก็คือนี่ฮะมันจะมีตัวปรับอ่าโดยโดยเอามือมาสัมผัสนิ้วนะฮะสัมผัสก็สามารถปรับอ่าหรือว่าจะฟังก์ชันต่างๆก็สามารถปรับได้ง่ายๆนะฮะนั่นเองและตัวจอนะฮะมันจะมีการปรับ
สกรีนได้
ความสว่างของตัวหน้าจอเรือนไมล์โดย ไปตามเขาเรียกว่าตามแสงสว่างนะพูดง่ายๆถ้ามันเจอความมืดนะฮะความสว่างมันจะขึ้นมาเองนะครับ
คล้ายๆมือถือ
อ่าคล้ายๆมือถือนะฮะก็คือเหมือน iPhone ปะนะเอ๊ะเหมือนโทรศัพท์เนาะเหมือนโทรศัพท์นั่นก็คือถ้าหากไปเจอที่มืดหน่อยมันก็จะปรับแสงขึ้นมานะฮะนะก็ประมาณนั้นถ้าเจอที่สว่างก็จะ ทำให้แสงมันดีลงไปนะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นดีไซน์ใหม่นะฮะก็ที่ล้ำในแบบฉบับของ Rock Rock นะครับด้วยเรือนไมล์ Full Digital แอล อี ดี นะครับนั่นก็คือถือว่าก็โอเคนะที่ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ตัวใต้เบาะใช่ไหมฮะขออนุญาตดูนิดนึงฮะตัวใต้เบาะว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะ ด้านใต้เบาะก็คือเปิดตรงนี้นะฮะนี่ครับ ปึ้งนะฮะเปิดขึ้นมา ด้านใต้เบาะก็จะมีมีชุด อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอ่าแล้วก็มีกล่องเก็บของที่เป็นใส่เครื่องมือเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้นะครับอ่าโอเคครับ ก็ล็อกง่ายๆนะครับ กดเบาๆนะครับ โอเคครับ ระบบเกียร์ลืมบอกไปครับ นี่คือเป็นระบบเกียร์ซึ่งเป็นเกียร์ระบบเกียร์วนสี่เกียร์นะครับ มีสี่เกียร์นั่นเองนะครับ ในส่วนของรถ รุ่น GPX ROCK นี้ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตรุ่น Racing หรือว่าจะเป็น Elegant นะครับจะเป็นระบบเบรกก็คือ Disc brake หน้านะครับซึ่งเสริมความมั่นใจในการหยุดรถด้วยระบบเบรกที่เป็นดิสเบรกนะซึ่งมีขนาดของจานดิสอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับนะก็ถือว่า ก็โอเคนะฮะก็เพิ่มความมั่นใจนะฮะในการใช้ในความปลอดภัยในการที่เราจะหยุดรถนะครับด้วยเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบ cc นะครับ เครื่องยนต์นะอาจจะ อยู่ในขนาดหนึ่งร้อยสิบ cc นะครับตัวในตัวเครื่องนะครับประมาณนี้ฮะประมาณนี้นี่คือเป็นรถสไตล์ครอบครัวซึ่ง ทางค่าย GPX ออกมาต่อเนื่องเพิ่มมาจากตัวของ รุ่น Pop Z นะครับนะก็ถือว่ามาเสริมวันนี้ก็เลยทางช่อง Motorcycle Review นะฮะก็เลยนำนำรุ่นตัว Rock Sport นะฮะมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันมีด้วยกันสามสีนะครับ หากอีกสองรุ่นเขา ได้มาหรือว่าได้มีตัวรถนะครับเราก็จะมาขอรีวิวให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับแต่สำหรับวันนี้ฮะทางช่องต้องขอบคุณทุกท่านฮะที่ให้การติดตามแล้วก็ ดูเรามาด้วยดีนะครับยังไงหากมาชมมาดูแล้วอยากมี ข้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะสามารถมิ้นมาใต้คลิปนี้ได้เลยฮะแล้ววันนี้ฮะทาง เมื่อได้เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ